สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าแม่แนนทาโร่1991 ค่ะแนนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวง 12 ราศีประจำเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2566 ซึ่งการดูดวง 12 ราศีแนนจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นวิธีการทำนายของช่องเจ้าแม่แนนทาโร่1991 เองค่ะซึ่งอาจจะทำนายเป็นแบบสไตล์ของแนนเองการทำนายของ 12 ราศีนี้แนนนับราศีเป็นแบบไทยค่ะทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะฝากให้ทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะไปรับชมรับฟังในการทำนายแต่ละราศีกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของชาวราศีธนูค่ะเกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมนะคะประจำเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2566 นะคะนะการทำนายของแนนนะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะคะการงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็คำแนะนำนะคะการทำนายของแนนนะเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายนะเป็นแบบสไตล์ของแนนเองนะคะให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะนะเอาละนะคะมาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปนะของชาวราศีธนูประจำเดือนพฤษภาคม 2566 นะเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะสามไม้ The Devil 6 ถ้วย 3 ดาบ 10 ดาบ Knight of Swords 5 ถ้วย The Magician Strength Page of Wands The Moon แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ4 ดาบนะคะนะเอาละนะคะแนนก็เห็นพลังงานของชาวราศีธนูเรียบร้อยแล้วนะคะนะ ชาวราศีธนูนะคะในเดือนนี้นะคะคุณค่อนข้างเครียดนะคะแล้วก็มีความกังวลนะคะในเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ นะสำหรับนะคะคนที่มีคู่นะคะก็จะมีคนที่3เนี่ยเข้ามาปั่นป่วนหรือว่ามาสร้างความวุ่นวายให้กับคู่ของคุณได้นะต้องระวังนะคะในเรื่องของคนที่3นะคะในช่วงนี้นะคะเขาค่อนข้างที่จะมาแรงแซงทางโค้งมากนะคะก็ต้องระวังด้วยนะคะ สำหรับคนที่โสดนะคะก็ให้ระวังคนที่มีเจ้าของเข้ามาวุ่นวายหรือว่ามาสร้างความสัมพันธ์กับคุณให้คุณสแกนดีๆนะคะนะ แล้วก็ถ้าหากคุณนะคะมีสติมีความรอบคอบหรือว่าวางแผนดีนะคะรับรองว่าคุณจะจัดการกับคนที่3ได้นะคุณสามารถควบคุมหรือว่า control ได้แน่นอนนะแต่ให้คุณเนี่ยนะอย่าใจร้อนนะคะอย่าบุ่มบามนะคะให้มีความรอบคอบให้มากรับรองว่าคุณจะขจัดหรือว่ากำจัดมือที่3ไปได้ดีแน่นอนนะคะนะ แล้วก็ฮะเดือนนี้นะคะคุณนะจะมีโอกาสที่จะได้งานที่ดีนะคะหรือว่ามีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะหรือว่านะคุณจะมีความสุขนะคะในการทำงานมากขึ้นนะคะเพราะว่าคนที่ทำให้คุณกดดันหรือว่าเครียดเนี่ยนะคะเขาจะแบบมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะทำให้คุณเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ได้ทำงานร่วมกับเขาก็ได้นะคะคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะนะแล้วก็ให้ระวังนะคะคนที่คุณไว้ใจนะมีโอกาสที่จะเอาตัวคุณเนี่ยไปว่าร้ายหรือว่าไปนินทาได้นะต้องระวังนะคะอย่าไปพูดเรื่องอะไรที่สำคัญสำคัญของคุณเนี่ยให้เขาฟังนะคะพูดเฉพาะเรื่องที่แบบจำเป็นเท่านั้นนะคะนะอย่าไปพูดอะไรที่มันแบบเป็นเรื่องราวในชีวิตเราหรือว่าเป็นเรื่องราวที่สำคัญนะคะเพราะว่านะจากความลับจะไม่เป็นความลับต่อไปนะคะนะก็ต้องระวังด้วยนะแล้วก็ช่วงนี้นะให้ระวังในเรื่องของสุขภาพนะมีโอกาสที่จะแบบเป็นแบบไมเกรนเครียดหรือว่าปวดหลังนะคะปวดเอวนะคะหรือว่าแบบนอนไม่พอนะคะหรือว่านอนน้อยก็ได้หรือว่าเป็นคนที่นอนไม่ค่อยหลับก็ได้ก็ต้องระวังด้วยนะ ตัวคุณนะคะเป็นคนที่แก้ไขปัญหาเก่งนะคะถ้าหากมีปัญหาอะไรให้คุณตั้งสติหรือว่ามีความรอบคอบอย่าใช้อารมณ์นะรับรองว่าคุณจะหาทางออกหรือว่าแก้ไขปัญหาได้ดีแน่นอนนะคะนะคุณจัดการได้นะเคลียร์ได้ยุติปัญหานั้นได้ขอให้คุณมีสติแล้วก็มีความมั่นใจนะคะมีความแน่วแน่นะรับรองว่าคุณจะจัดการกับปัญหาต่างๆได้ดีอุปสรรคเข้ามานะคุณจะสามารถจัดการได้แน่นอนนะคะนะนี่แหละนะก็คือสถานการณ์ทั่วไปนะของชาวราศีธนูประจำเดือนพฤษภาคม 2566 นะคะนะเอาล่ะมาดูซิว่าทางด้านการงานนะฮะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ทางด้านการงานนะคะเป็นยังไงบ้าง ทางด้านการงานนะคุณจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์คุณนะคะจะไม่ค่อยมีปัญหาทางด้านการงานนะแต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีงานเข้ามาให้คุณเนี่ยทำเยอะนะคุณก็จะมีความเครียดในเรื่องของงานเกิดขึ้นนะก็ให้คุณเนี่ยพยายามแบบแบ่งเวลาให้ถูกหรือว่าจัดการเวลาให้ดีนะแล้วคุณจะจัดการกับงานที่คุณได้รับมาได้ดีแน่นอนนะคะอยากแบบหงุดหงิดง่ายหรือว่าอย่าใช้อารมณ์จนเกินไปนะก็อาจจะทำให้งานคุณแบบพังได้หรือว่าแบบทำให้แบบเอกสารนั้นแบบไม่รอบคอบได้นะคะนะก็ต้องระวังด้วยนะคะจะต้องแบบว่าตั้งสตินะคะในการทำงานแต่ละครั้งด้วยนะคะนะ โอเคนะคะมาดูซิว่าทางด้านการเงินนะคะเป็นยังไงบ้าง ทางด้านการเงินนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทางด้านการเงินนะคะคุณสามารถควบคุมหรือว่า control ได้นะคะนะถึงแม้ว่าจะมีภาระค่าใช้จ่ายหรือว่ามีเรื่องที่จะต้องจ่ายกระทันหันหรือว่าเรื่องราวที่คุณคาดไม่ถึงแบบเกี่ยวกับเงินเข้ามาเนี่ยนะคุณสามารถนะเอาอยู่นะเพราะว่าคุณมีช่องทางในการหาเงินมากกว่าหนึ่งช่องทางหรือว่าคุณสามารถบริหารจัดการได้วางแผนการเงินดีทำให้การเงินของคุณเดือนนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะนะโอเคนะคะมาดูซิว่าทางด้านความรักนะคะก็จะมีคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะเดี๋ยวเนี่ยจะดูคนโสดก่อนนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ คนโสดนะคะเป็นยังไงนะคะ คนโสดนะคะช่วงนี้นะคะให้ระวังนะคะจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาสร้างความวุ่นวายให้กับชีวิตคุณก็ได้หรือนะเข้ามาพัวพันในชีวิตคุณนะ ก็อาจจะอยู่ในกลุ่มเพื่อนก็ได้นะหรือว่าคนรู้จักที่แนะนำมาก็ได้นะก็ต้องสแกนดีๆแล้วก็เช็คประวัติดีๆด้วยนะเพราะว่าบางทีบางครั้งเราอาจจะไปเป็นแบบมือที่3ของเขาก็ได้นะคะต้องระวังนะอย่าแบบไปคุยเรื่อยนะคะให้คุณเนี่ยนะคะเช็คประวัติดีๆนะคะนะโอเคนะคะมาดูซิว่าคนมีคู่นะคะเป็นยังไงนะจ๊ะคนมีคู่นะคะ คนมีคู่นะคะคนมีคู่นะคะเป็นความรักที่มีความสุขมากๆเป็นความรักที่มั่นคงนะเป็นความรักที่สมบูรณ์ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคหรือว่ามีเรื่องราวให้คุณกังวลใจบ้างนะแต่คุณก็สามารถนะฮะเอาอยู่หรือว่าสามารถแบบจัดการได้นะตัวคุณนะเป็นคนที่ค่อนข้างหาเงินเก่งนะรู้ช่องทางในการหาเงินนะคนรักของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะยอมรับในตรงจุดนี้ของคุณได้นะทำให้นะเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตเขานะถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาชอบเขามากมายนะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เลือกนะเขาก็ยังรักคุณแล้วก็มั่นคงกับตัวคุณมากๆเลยทีเดียวนะก็ให้คุณเนี่ยกับคนรักพยายามปรับความเข้าใจกันหากว่าคนไหนที่มีปัญหากันนะอย่าใช้อารมณ์นะให้ใช้คำพูดที่อ่อนโยนอ่อนหวานนะรับรองว่านะคุณกับเขาจะคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นนะอย่าใช้อารมณ์นะเพราะว่าอารมณ์จะก่อเกิดให้เป็นปัญหาใหญ่แล้วก็ทะเลาะกันได้นะคะนะโอเคนะคะมาดูซิว่าทางด้านสุขภาพนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทางด้านสุขภาพนะคะเป็นยังไงบ้าง ทางด้านสุขภาพนะคะให้ระวังนะคะในเรื่องของความหงุดหงิดใจของคุณหรือว่าอารมณ์ไม่คงที่นะอารมณ์ร้อนแรงนะคะหรือว่าเครียดนะคะไมเกรนนะคะก็ต้องระวังนะคะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะอย่าแบบนอนน้อยจนเกินไปนะเพราะอาจจะทำให้คุณเนี่ยนะแบบเป็นลมได้นะคะนะก็ให้พักผ่อนให้เพียงพอนะคะรับรองว่าคุณจะจัดการกับสุขภาพคุณได้ดีนะเพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวอากาศร้อนนะหรือว่าเดี๋ยวฝุ่น PM 2.5 นะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะนะเพราะว่านะถ้าคุณระมัดระวังรับรองว่าคุณจะไม่มีปัญหาทางด้านสุขภาพแน่นอนนะคะนะโอเคนะคะมาดูซิว่าคำแนะนำนะคะเป็นยังไงบ้าง คำแนะนำนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ คำแนะนำนะคะบอกว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจนะคะคุณไม่ต้องลังเลนะให้คุณตัดสินใจลงมือทำได้เลยนะคะเดี๋ยวผลที่ออกมาจะสำเร็จเองนะคะให้คุณเนี่ยนะมีความรอบคอบแล้วก็ชัดเจนนะคะกับการตัดสินใจแต่ละครั้งรับรองว่าคุณจะแบบประสบความสำเร็จในการตัดสินใจแน่นอนนะคะนะแล้วก็นะสิ่งที่คุณมุ่งหวังหรือตั้งใจนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคุณก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนที่แบบตั้งครรภ์ตั้งท้องนะคุณก็จะมีบุตรมีลูกที่คอยเกื้อหนุนคุณนะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขมากขึ้นนะแล้วก็มีความก้าวหน้าในชีวิตมากขึ้นนะถือว่าเป็นอภิชาตบุตรเลยทีเดียวนะถือว่าเป็นข่าวดีที่คุณเนี่ยนะคะคาดไม่ถึงคิดไม่ถึงเลยทีเดียวนะคะก็ให้คุณเนี่ยนะคะแบบดูแลดีๆแล้วก็เข้าใจในตัวบุตรตัวลูกของคุณด้วยนะคะอย่าบังคับจนเกินไปนะคะ ใช้วิธีในการแบบคุยกันดีกว่านะคะอย่าใช้อารมณ์หรือว่าอย่าใช้ในการแบบดุเขานะคะนะโอเคนะคะจบแล้วนะสำหรับการทำนายของชาวราศีธนูประจำเดือนพฤษภาคม 2566 นะคะก็ให้ทุกคนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้แนนด้วยนะจ๊ะที่รักแล้วก็ที่สำคัญกดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยค่ะเพื่อแนนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายจุ๊บๆ